สวัสดีค่ะ สาวกตึกสีอะไรตึกนี้
ตึกฟ้า
พูดตามตรงว่าเห็นขึ้นเทรนอันดับหนึ่งก็เลยถามคิมว่าคิมอันนี้มันคืออะไรวะทำไมมันถึงขึ้นเทรน
อ่า นี่คือเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของ JYP ค่ะ
เออซึ่งวงนี้นะครับผมก็มีชื่อว่า NMIXX และเขามีการเล่นแบบตัว
เอ็น
X สองตัวด้วยเออแล้วก็ชื่อเพลงชื่อ
เออ
O O เหรอ O O ไหม O O น่าจะเป็น feeling แบบ
โอ้
เออหรือว่าแบบหรือว่าเป็นเป็นอีโมจิที่มันเป็นแบบลูกกระตาที่แบบตกใจอ่ะคือมันเป็นลูกกระตาแล้วก็จุดในปากแบบปากเงี้ยวู้เออเหมือนแบบ
นี่ปะนี่ปะ โอ้ หรือว่าเป็นคำย่ออะไรสักอย่างหรือเปล่า
หรือเป็นโลกคู่ขนานหรือเปล่าเออเพราะว่า Gen สี่ต้องมีอะไรต้องมี story เออเพลงโปรโมทเดบิวต์ของสาว
ใช่
NMIXX นะครับมาในสไตล์ที่เป็นแบบเฉพาะของวงซึ่งเรียกว่าผสมผสานแนวเพลงที่แตกต่างกันสองแนวคือเป็นเพลงหนึ่งเปรียบเทียบกับอีกเพลงหนึ่ง
ค่ะ แม่
อะไรวะ
เขาบอกว่าอะไรสองเพลง
เออก็คือเอาสองเพลงมารวมกันงี้เหรอเอองง
ไม่ถึงอะไรอ่ะ มิกแน่นอนอ่ะ
เอา NMIXX ก็คือ mix mix เลยนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งเจ็ดคนเนี่ยเป็นทั้ง
อ่า
visual เจ็ดคน dance เจ็ดคนและ vocal เจ็ดคนเขาถึงบอกว่าเป็นสาย
อ่ะเอ็น
S ทั้งหมดอ่าชื่อวง
อ่า
NMIXX เกิดจากการผสมกันของตัวอักษร N และคำว่า mix ครับตัวอักษร N เนี่ยมาจากคำว่า now next new ตอนนี้ถัดไปและใหม่หลายคนอาจจะไม่รู้ถ้าเกิด new เฉยๆแปลว่าใหม่แต่ถ้า new เติม s แปลว่าข่าวสาร n ที่เป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ก็คือเป็นตัวแปรไหมที่เราไม่สามารถทราบค่าได้ก็คือเป็น NMIXX ซึ่งหมายถึงการสื่อได้ถึงความหลากหลายและการรวมตัวกันของความหมายคือการรวมตัวที่ดีที่สุดเพื่อโลกใบใหม่
อ๋อ อ่า
เอ อโอ้โหนี่คือภาพโปรโมทมีเจ็ดคนด้วยกันคนแรกคือแฮวอนนะครับผม
แฮวอน
แฮวอนอ่ะคนที่สองคือซอยุนอ่ะคนนี้สวย
สวยมาสองแล้วเลิศ
อืม คนที่สามจินนี่อุ้ยจินนี่เลิศจินนี่เลิศ
อุ้ย มีโอ้ย
เออจินนี่เลิศจินนี่เลิศอ่ะคนที่สี่แบร์
อุ้ยแต่ผมสั้นเลิศ
อุ้ยสับ เอลสับเวอร์คนที่ห้านะครับผมน้องลิลลี่
อุ้ยลิลลี่
อุ้ยลิลลี่
ลิลลี่ก็เลิศอ่ะ
ลิลลี่ก็เลิศตอนผมสั้นแล้วก็มีคนที่หกนะครับผมจีอูจีอ
ดีโอ
ู อ่านคนไหนผิดไปขออภัยนะครับผมสุดท้ายนะครับผมของน้องคยูจิน
คายูจิน
ดูจากโปสเตอร์แล้วมันมีความแบบใต้ท้องทะเลปะวะแม
แม่คุณท่านี้ไหมการ์ตูนเคยดูการ์ตูน
่ เรื่องอะไร Power Ranger อ๋อ
โรเลนเจอร์อะไรอย่างงี้ปะ ซูเปอร์ฮีโร่อย่างงี้ปะ
หรือว่าเขาจะมากอบกู้มาเป็นฮีโร่อะไรหรือเปล่า
อุ้ยแต่โลกใบใหม่เขาเป็นเหมือนสัตว์มาเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออฉันขออ่านคอนเซ็ปต์เมื่อกี้เขาอีกทีนะการรวมตัวที่ดีที่สุดเพื่อโลกใบใหม่
งั้นแสดงว่าทุกคนไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่า
อ่าลองดูนะ
โอเค
เราเราดู เอ็ม วี ดีกว่าพี่คิมตื่นเต้นเหมือนกันนะอยากรู้ว่า
ฟัง
JYP จะมาในคอนเซ็ปต์ประมาณไหนเนาะเดี๋ยวเราดูกันสองรอบแล้วกันเนาะรอบแรกขอแบบ appreciate ก่อน appreciate เออ
อ่าไม่ไม่มีซับไม่มีอะไรทั้งนั้นฟังเพลงก่อน
เออ ใช่โอเคแล้วเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งทุกคนเป็น recap แล้วกันอ่ะพร้อมนะหนึ่งสองสามอ่ะสมอ
เธอสมออุ้ยเรือ
เออมันทิ้งสมอลงมาละเฮ้ยเหมือนเรือพังนะอันเนี้ย
น้ำ อุ้ยเรือใหญ่มาก
เออมันเรือพังนะ
เอ้า
อ๋อจะอยู่ในหมอก
น้อง โอ้โหท่าเต้นอ่านนะ
อุ้ย
อุ้ยจินนี่ก่อนละ
เออคนนี้จินนี่
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ อุ้ย
ฮะ
ครบ
โคกซีโร่ <laughs> โคกว่าเต้นด้วย
โอ้โหหมุนอย่างนี้เลย อุ้ย อ่า
โอ้ยนี่เท่นี่เท่เท่แบแบ
แซ่ ได้
สวยมากน้องคนที่สองเมื่อกี้ที่อ่านป่ะ
ลิลลี่
อาบิลลี่ โนมิโนเอ็กเฟกเหรอ ว้าวโนมิโนเอ็กเฟก
โอ้ โอ้โหวิ่งโอ้โหพังหมดทุกอย่าง อุ้ย
ฮะ
ฮะ
เป็นชุด โอ้
ปิดดอก
เหมือนคนละเพลงเลยปะ โอ้
ว้าว
เอ็ม วี สวยจัด เอ็ม วี สวยจัดจัดอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ออกมาสร้างโลกใบใหม่ให้มันดีกว่าเดิม
คือแตะอะไรก็แบบเปลี่ยนเลยอะ เธอเหมือนคนละลุคเลยเมื่อกี้ลุค fierce อันนี้ลุคน่ารัก
ปาวานเมื่อกี้สวยมาก
ฮะ
อันนี้ เอ็ม วี หรือ Preview นะ มันเหมือนมีสองเพลงเลยเนาะ
ซูเปอร์ฮีโร่
สวยสวย Finally ว้าว มีอีกเหรอ
เฮ้ย กลับมาโลกเดิม
พี่ดอกกี่เพลงเนี่ย
อะไรเนี่ย
ล้ำพี่ดอกล้ำล้ำ
ตกใจ อ่า จินนี่
อ่า
ฮะ
โอเค
งง
<laughs> เข้าใจแล้วก็คือหน้าคนดูตอนนี้คือ
เหมือนแบบโอจุดโอ
เอ้านี่คือโลโก้วงเหรอหรือว่าเป็นค่ายที่เขาร่วมตัวกัน
ไอ้โลโก้โอ
เฮ้ยฉันว่ามันมีอะไรต่อแม่อีกตั้งสามสิบวิดูไปก่อนดูไปก่อนอย่าเพิ่ง
เป็นน้ำค่อยมารวมตัวกันเป็น NMIXX นะ
Story
ว้าว
เนลที่แปลว่าเล็บ อีกโลกยังติดติดดับดับๆเหรอ
ยังไม่สมบูรณ์ปะ
เหมือนเอออีกโลกจะไปซ่อมโลกนั้นเหรอหรือว่ายังไง
เออ
พี่ดอก
วรดา
ให้กูงงตั้งแต่ต้นเลยขอดูอีกรอบได้ไหมเอาเอายังไม่ recap ได้ไหมอะขอดูอีกรอบขอดูอีกรอบแต่แบบเปิดซับได้ให้หน่อยได้ไหมอะ
ได้ได้
คือ
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะ
เข้าใจเข้าใจ feel ว่าคือแบบ
ขอนั่งพึ่งอึ้งแป๊บนึง
คือเออแบบอ่ะเอาเอาความรู้สึกแรกก่อนดีกว่าความรู้สึกแรกความรู้สึกแรกเป็นไง
งง
คือคือ ฉันให้คะแนน เอ็ม วี นะ เอ็ม วี ฉันให้คะแนนแบบเก้าเต็มสิบ
เออสวย เอ็มวี
เอ็มวีสวย
สวย ซี จี ไม่ลอย
ใช่ ซี จี ไม่ลอยเต้นแข็งแรงเต้นแข็งแรงอยู่เต้นแข็งแรงเต้นเป๊ะปังแต่ฉันฉันค่อนข้างไม่ค่อยเกลียดกับแนวเพลงเท่าไหร่วะคือหมายถึงว่าแบบอาจจะอาจจะพอฟังไปรอบแรกนะทุกคนอาจจะพอฟังรอบแรกเพราะว่าเพลง
ลอยเลย เออ
Gen สี่ส่วนมากจะต้องฟังหลายรอบมันถึงจะแบบมันถึงจะติดหูอะไรเงี้ยเออ
ใช่ เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือมันก็จะเป็นแนวเพลงใหม่ๆอ่ะ
เออเออ
เออก็รู้สึกว่า NMIXX ก็ ทำเพลงมามันไม่จำเจนะ
มันก็คือ mix จริงๆอ่ะ
เออ
อืมมันเหมือนมีสามเพลงอยู่ในเพลงเดียวป่ะ
เออไหนบอกสองนะ
และลุกก็คือลุกก็มันนึกว่าโอโอโออาจจะเป็นจุดตรงกลางที่เชื่อมหรือเปล่าไอจุดตัวนั้นมันอาจจะหมายถึงโลกนั้นหรือเปล่าโลกที่สวยงามอ่ะที่เชื่อมระหว่างโลกมืดกับสองมืดอ่ะมันมีมืดสองอันอ่ะขอดูอีกรอบนึงแบบเปิดซับอยากดูอยากดูเนื้อหาคิดว่าคิดว่าเนื้อหาเพลงน่าจะเล่ามาแม่ตอนนี้เรายังไม่
เนื้อหาเพลง
recap นะเราขอแบบเราขอดูอีกรอบนึงแบบมีซับ
โอเคโอเคขอดูอีกรอบ ขอให้เข้าหูก่อน
อืม อันนี้เหมือนเพิ่งเดินทางมาถึงอ่ะ
จอดไหม
อืมใช่
ปลาปลาสมองมันต้องจอดเนอะแต่ไม่มีน้ำเลยนะ
แต่เหมือนอยู่ในน้ำนะ
อ๋อเหรอ
แต่ไม่มีน้ำนะแต่เหมือนอยู่ในน้ำ
อืม ถูก
ชุกชุกคือชุกเงี้ยชุก
ซูมซูม
สุ่มเข้ามา
เออแต่พอพินเราพอพินแล้วนะ โซฟิโล
โอ้โหเรื่องป๊อปคอร์น
เออเหมือนคู่ขู่นะ อ๋อ นี่แค่ teaser
แต่เพิ่งตกไปใจไปเย็นๆก่อนใจเย็น จันดาราเหมือนกันนะ จันดารา
อ๋อเหมือนแบบให้เตรียมพร้อมเหมือนเป็น intro เลยอ่ะ แต่ทำเป็นเพลงอ่ะ ฉันชอบเสียงลิลลี่ว่ะ
สูงอีก เปิดตาแล้วก็เต้น
อ๋อตาเปิดโพแบบ
เออใช่มันคือมันคือเบิกตา
อ๋อ ลงมาเต้นเต้น เออตาค้างอ่ะ เออระวังนะ เลิศอ่ะ นี่น่ารัก เอ็นมิกอ่านี่
อันนี้ดี
เออไอไอชอบชอบอันนี้
เออฉันชอบเพลงสอง เพลงสองวะเขาเพลงสองวะ
แต่ ชื่อแบบ
บ้า กินร้องโอโอโอ แป๊ะ
รักลิลลี่อ่ะ คนนี้สวยมาก
อ๋อทุกคนแบบมีห้องเป็นของตัวเองบ้านเนี้ย
โลกไหม
เออเป็นโลกของตัวเองบนเกาะ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับนิรันดร์
<laughs> แบบจังเลยเนาะ ฮีโร่
อ่ะฉันชอบเพลงนี้สุดละ
อุ้ยเรือลอยละ
เอาเรือลำเมื่อกี้นี่ หรือเปล่า
อันนี้คือเล่าย้อนเหรอ
<laughs> อันนี้เลิศ
อันนี้คือท่อนฮุกนะ เพราะเมื่อกี้ก็คือระวังนะเต้นเต้นเบิกเบิกตาโพย แต่ว่าแค่บีดแรงขึ้น
โอ้
อุ้ย
อุ้ยรถลอยได้ด้วย
อุ้ย
หนึ่งสองศูนย์สอง
นี่ไง ตาแบบเฮ้ย
เมื่อกี้แมคโดนัลด์หรอหรือว่าอะไร
แกแต่มันก็คือแนวเพลงใหม่เลยแบบ
อันนี้เลิศเย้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 
อะไรอ่ะฮึบฟึบ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
มึง ฟังสองรอบยังไหม
จริงอะไรวะเนี่ย คือแบบ
ยังไม่ชินเลยอ่ะ
ไม่แต่คือความเป็น leader in entertainment น่ะมันก็ต้องแบบนี้แหละ
อ่า
จะมาแบบซ้ำคนอื่นมันก็ไม่ได้เป็น leader สิ อ่ะเรา recap กันเลยดีกว่านี่น่าจะไม่มีเพลงอะไรตอนนั้นอ่ะขอ recap แบบเอาแบบเท่าที่เรารู้แล้วกันงูปลาปลาเพราะว่าเอาตรงๆคือไม่ได้ดูมาตั้งแต่ต้นว่าเขามีแบบปล่อย teaser อะไรออกมาหรือเปล่าตั้งแต่นะอ่ะไปดูก่อนเลยอันแรกไอไอเซตแรกเนี้ยเหมือนเป็นเซตเหมือนเขาเพิ่งมาถึงวะมาถึงโลกที่มันหักพังที่เขาอยากจะมาสร้างให้มันดีขึ้นปะถ้าเกิดในตามไฟตอนจบไอ้มันมีไฟกระพริบอะตรงกลางแล้วก็มีไฟที่มันสว่างไอโลกนี้น่าจะเป็นโลกที่เป็นไฟกระพริบแล้วอย่างที่เธอบอกอะมันเหมือนอยู่ในน้ำแต่มันไม่มีน้ำ
อ่าค่ะ เออเออ เออ
ไม่รู้ว่าโลกที่สดใสมันต้องมีปลาหรือเปล่าเหมือนอย่างโลกที่สองอะ
นอ เพราะเขาเป็นน้ำกันอะตัวสัญลักษณ์ของโลโก้
อืมใช่ใช่ใช่น้ำมันเหมือนหล่อเลี้ยงชีวิตปะคือเลี้ยงเลี้ยงชีวิตทุกสรรพสิ่งอะปลาก็ต้องมีน้ำ
อ่า คนก็ต้องกินน้ำ
ใช่ถ้าเกิดสมมติว่าขาดน้ำไปขนาดเรือยังต้องจอดทึ่งอยู่อย่างนั้น
เดินโดยสารโดยน้ำต้นไม้ก็ต้องการรดน้ำ
ใช่ พวกเขาก็เป็นเหมือนกับน้ำหรือเปล่าที่กำลังจะมาหล่อเลี้ยงให้โลกมันกลับมามีชีวิต
อ่า ให้เป็นเป็นการเชื่อมสมดุลให้กับทรัพยากร
ใช่
อุ๊ย
แล้วมีคำว่า mix ด้วย mix ก็เหมือนน้ำจริงๆอ่ะเออการเขย่าป๊อปคอร์นมันคือการระเบิดปะโคฟิโลมันก็คือซ่าลองป๊อปคอร์นกับโคฟิโลพร้อมกันมันอาจจะให้ความรู้สึกใหม่บ้างไหมความรู้สึกแปลกใหม่ความรู้สึกสดชื่นอะไรอย่างงี้ปะฉันว่าเขาอ่ะอันนี้ไม่รู้นะคิดเองนะเขาอาจจะต้องการว่าเหมือนลองปล่อยใจให้มันเพลิดเพลินเวลาดูหนังก็คือป๊อปคอร์นกับโคฟิโล
การเขย่ามาผสม อ่า อ่า อ๋อป๊อปคอร์นซีโร่เออเวลาเออใช่ใช่มันเป็น signature เนาะดูหนังกับป๊อปก็ต้องมีป๊อปคอร์นกับน้ำอัดลมอืม
เออ ใช่อย่าอย่าเพิ่งคิดอะไรเยอะเพราะเดี๋ยวมันกำลังจะเข้าท่อนต่อไปว่านี่มันแค่ teaser
อ่า
เออ
ได้ครบแล้วใช่ไหม
เข้ามาสิค่อยเข้ามาดู
อ่า
กอดอกกันนั่งลง
อ๋อนี่ไงเหมือนนั่ง
เออ
เหมือนนั่งดูหนัง
เห็นปะเปิดใจให้พร้อมกอดอกกันนั่งลงแล้วดูก่อนเออค่อยมาดูนะมันกำลังจะมาเร็วๆนี้เอออย่าเพิ่งตกใจ
อืม ศูนย์อ่า อุ้ยเลิศ อุ้ย
เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะ
บางคนก็รวมตัวกันอยู่กันนะ
เออมันเหมือนบางคนไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เออแต่บางคนก็ แยกคนเดียว
วิ่งละ มันคือ domino effect เคยได้ยินเรื่อง domino effect ไหม
ไม่เคยเลยแม่อ่ะเธอเล่าสิ
ถ้าเราเคยเล่นโดมิโนแล้วเรามาเรียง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 กันอะวันหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่ามันมีตัวหนึ่งล้มอะไม่ว่าใครก็ตามทั้งหมดจะล้มไปกันหมดถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเพลงนี้
อ่ะใช่ค่ะ ไปด้วยกัน
โอ โอ มันก็เราคิดว่ามันหมายถึงการที่จะทำให้ทุกคนตกตะลึงไปพร้อมกัน
โอ้
ถ้ามีคนหนึ่งตกตะลึงกับเพลงนี้แล้วมันจะต้องตกตะลึงตุ้มไปให้หมดใช่ไม่ว่าใครก็ตามเขาเรียกว่าเป็น
ไปอย่างนี้ใช่ไหม
domino effect มันคือการเป็นไปตามๆกันคืออันนี้อาจจะแบบหมายถึงกับการแบบล้มไปตามๆกันก็คือแบบพอฟังเพลงแบบโอ้เออล้มไปตามๆกัน
ต้อง หรือไม่ก็เบิกตาโพงไปพร้อมกันเพราะเพราะท่อนฮุกมันเริ่มว่าอะไรนะ
ใช่ใช่
เออระวังนะ
เดี๋ยวเต้นแล้วเต้นแล้ว ดูสิว่าเพลงนี้มันดีแค่ไหนระวัง
ถ้าแบบ
เนี่ยเห็นปะให้ตาค้างไปเลยเนี่ยล้มแล้วล้มแล้วนะ
อ่า
ประตูล้มเลย <laughs> อันนี้เปลี่ยนเพลง โลกนี้เหมือนจะดูดี
เอ็นมิก
อันนี้มันคือ teaser ถูกไหม ปาปักเป้า
สาม
<laughs> ขีดร้องสิขีดร้อง
หรือเขาว่าเขาวาดฝันว่าเขาจะมาทำเมืองนี้ให้เป็นแบบนี้หรือเปล่า
อาจจะเป็นสิ่งที่เขาฝัน
เออให้จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่
เออเหมือน feel แบบว่าเขาต้องการที่จะมาเป็นแบบอย่างให้ให้โลกเนี้ยมันดูดีขึ้น
อืมค่ะ
ในแบบฉบับของเขาอย่างที่เขาบอกนั่นแหละก็ดูให้ดูสวยงามอะไรอย่างนี้ เนี่ยโลกของเขามีอะไรบ้างดนตรีความสวยงาม
นี่นี่ก็เล่นดนตรี มีอะไรอีกแม่ เอาต้นไม้เออ
ป่าไม้ต้นไม้ขนมโดนัท ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับนิรันดร์
โอ้
โอกับโอมันคือนิรันดร์โอ้มหัศจรรย์จังเลยเนาะ
อุ้ยมีการแกว่ง
เออคือ
แต่เต้นเต้นนี่อยู่นะ
ที่รักเธอคือซูเปอร์ฮีโร่ของฉัน
สวยมากคนเนี้ย โอ้โหลิลลี่ แม่ อู้
กำลังกำลังแบบกำลังแบบลองดูว่าเขาจะต้องการสื่ออะไร สิบสองศูนย์สองนี่คือวันแรกที่เขาเปิดตัวปะ สิบสองกุมภา
ไม่นะวันนี้วันอะไร วันนี้ยี่สิบสอง
ก็จะมี teaser อะไรอย่างงี้ปะ มันสามเพลงจริงวะ มันสามเพลงมารวมกันอะ
แต่โลกนี้ไม่เข้าใจอะ โลกสุดท้ายอะ
โลกสุดท้ายใช่ไหม
มันก็ดูเหมือนแบบไม่ไม่ได้พังนะแต่ว่าเหมือนทุกคนแบบ ส่องสปอตไลท์มา
อันนี้น่าจะเป็นโลกที่สองแหละแต่เป็นตอนกลางคืนหรือเปล่าแม่เพราะว่าเนี่ยร้านโดนัทอาจจะเป็นโลกที่สองแต่เป็นตอนกลางคืนแบบเปลี่ยนชุดออกมาเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยจากที่เราคิดแหละเราคิดว่ามันจริงอาจจะมีแค่สองไม่ใช่สาม
อืม
ไออันที่สามเนี่ยอาจจะเป็นอันเดียวกันที่สองเป็นตอนกลางคืนเออแล้วก็เขาน่าจะแบบต้องการมาเปลี่ยนโลกที่หนึ่งให้มันกลับมาสวยงามเหมือนโลกที่สองหรือให้มันกลายเป็นโลกที่สองโดยแบบอย่าเพิ่งตัดสินแบบลองแบบมาเปิดใจให้พวกเขาก่อนอันนี้คือมาเปิดใจให้เขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปพร้อมกัน
อ่า
ประมาณนี้หรือเปล่าถ้าฟังจากเนื้อเพลงถ้าคอมเมนต์ตรงๆฉันฉันคิดว่าแนวเพลงมันอาจเข้าถึงยากนิดนึงอันนี้คือฟังมาสามรอบอาจจะยังแบบด้วยความว่ามันใหม่อ่ะมันนำเทรนอ่ะเข้าใจไหมปะมันใหม่แล้วมันนำเทรนเพราะฉะนั้นก็คือกว่าเราจะ get ไอ้ไอ้พวกแบบเนี้ยมีหลายๆเพลงอยู่ในเพลงเดียวอ่ะ
ต้องใช้เวลาให้ติดหูอาจจะแบบได้ดู
อืม
performance ไปเรื่อยๆอาจจะแบบ
ใช่เดี๋ยวไงตกตะกอนต่อจากนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามีเพลงสองเพลงสามมาอาจจะมีเรื่องราวได้มากกว่านี้โอเค
นิดนึง ใช่ แนวเพลงก็ ก็ได้ท้าทายอะไรใหม่ๆของสำหรับ
ใช่
JYP นะ
แต่ฉันไม่กล้าคอมเมนต์เรื่องอะไรแบบนั้นเลยเพราะว่าฉันไม่รู้มีความรู้เรื่องเรื่องแนวเพลงอะไรอย่างงี้
ใช่ ก็คือนี่นี่ก็แบบฟังมาหลายแนวว่าสักพักมันก็ติดหูนะเอาจริงแบบสมมติบางเพลงที่แบบไม่ชอบ
ใช่ มีเยอะ
แบบเอ๊ะฟังแล้วเอ๊ะ
เออเพราะฉะนั้นก็ฟังไปก่อน
แต่มันแค่เอ๊ะตอนแรกไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังเนี่ยเดี๋ยววันนี้
อืม
stream ก็
แล้วคือชื่อแฟนคลับเขาชื่ออะไรอ่ะ
อันนู้น เดี๋ยวน่าจะยังไม่มาเลยนะน่าจะวันนี้วันแรก
พิก พิกหรือเปล่าชื่อพิกหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ก็มันพิกมันหายไปนั่นน่ะคำว่าพิกอ่ะมันไม่มีไฟคำเดียวอาจจะแบบรอให้คนมาหยิบ pick in mix คือแบบให้ pick pick in mix แบบให้มาหยิบหยิบหยิบวงเนี้ยเข้าไปทำอะไรสักอย่างโอ้ในในวงกลมมันเหมือนมีมีเขียน
อ๋อ อืม
Donut Time กับ coffee อะไรอ่ะ coffee coffee อะไรวะ
ซูมไม่ได้ด้วย
coffee อ๋อ มันเหมือนโดนัทกับ coffee เหรอมันเหมือนโดนัทกับกาแฟเหรอต้องกินคู่กันอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเหมือน
ต้องมีต้องมีคู่กัน
ต้องมีต้องมีคู่กันเป็นสินค้าใช้คู่กันเออนั่นแหละประมาณนั้น
หรือว่าไอ้โลกหนึ่งอ่ะมันไม่สามารถเติมเต็มของโลกที่มันหวานหวานได้อยู่แล้ว
เอออาจจะ
ส่วนใหญ่มีแต่ของหวาน
อาจจะเป็นขมกับหวานก็เลยนะ
เออ
คือมันแบบเออ
โอเคเออเออเออได้
อาจจะเป็นขมกับหวานก็เหมือนชุดที่เขาใส่อะไรอย่างเงี้ยเออเออนั่นแหละเออ
อ่าโอเค เออตามตาย
อ่ะลองดูลองดู
อ่ะ
ลองดู
ก็เริ่มชอบแล้วนะมันเริ่มตีความแล้ว
เดี๋ยว ลองดูลองดูใครมีคอนเซ็ปต์อะไรที่ชัดเจนหรือมีข้อมูลอะไรที่คิดว่าพวกเราควรรู้เพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าเราไม่เราไม่ได้เตรียมข้อมูลมามากเพราะฉะนั้นคือใครอยากให้พวกเราเรียนรู้อะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างนะครับผมสัญญาว่าคลิปหน้าข้อมูลจะสมบูรณ์ขึ้นเออโอเควันนี้ลากันไปก่อนนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
ก็ ใช่คอมเมนต์มาบอก ค่ะ
subscribe ที่ช่องกดกระดิ่งนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ